หล่อๆงามจัดมาให้แล้วครับกับ Smart Cab นะครับเกียร์ออโต้ยกสูงนะครับ Prerunner ตัวนี้นะครับสีบรอนซ์เงินสีพื้นเลยนะครับ สีนี้บอกเลยเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายยอดนิยมนะครับและที่สำคัญนะบอกเลยว่าราคาดีด้วยนะครับ
มาทั้งหมดเนี่ย2คันนะครับ คันหนึ่งนะครับไมล์200,000อยู่ 49,000 บาท คันนี้ไมล์170,000 โล ราคาอยู่ที่นะครับ419,000นะครับ ได้รถสเปคนี้ไปใช้จากรถหน่วยงานนะครับ มีการเข้าศูนย์เช็คระยะเปลี่ยนยางทุกอย่างนะครับ ตามระยะเลยนะครับ การดูแลบอกเลยว่าดีมากรถนะครับวิ่งได้เป็นล้านกิโลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรถที่ได้ในเรื่องของเครื่องนะครับอึดถึกทนปัญหาน้อยนะครับ แล้วก็มีการ service ตลอดนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดกระบะน่าใช้แบบนี้นะครับ ตัวนี้ย้ำเลยนะว่าหล่อๆเดิมๆนะครับ ออปชั่นให้มาครบเครื่องและบอกเลยสภาพใหม่มาก เป้เป็นช่างนะครับ รับตรวจรถรับตรวจรถอยู่แล้ว แล้วคันนี้เป้ตรวจให้แล้วนะครับ รถเดิมนะครับ รถเดิมเลยนะครับ สภาพใหม่กริบ นะครับ สภาพใหม่กริบเครื่องเช็คแล้วเอาไปลอง test drive หลังบริษัทแล้วนะครับ นี่ลอง test drive ให้แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ อยากจะมาลอง test drive ลองขับได้เลยนะครับ แต่ถ้านะครับเชื่อใจเป้เนาะบอกเลยนะครับ เราขายรถมาตรฐานเกรด A นะครับ เราขายรถเนี่ยดูเลยรถเยอะแยะนะครับ เราขายเกรด A มาตรฐานอยู่แล้ว ลูกค้าไม่ต้องห่วงครับ อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้นะครับ จองได้เลยนะครับ จองได้เลย ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วจองได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเป้จะพาดูนะครับ เหมือนกับว่าลูกค้ามารับชมเองที่บริษัทเหมือนมายืนดูกับเป้เลยนะครับ เป้จะรีวิวให้ดูทุกจุดทุกอณูเลยนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังช่วงล่างเครื่องนะครับ ระบบเสียงระบบไฟทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเป้มาดูกัน ดูแค่10 กว่านาที ลูกค้าดูครบจบ ลูกค้าได้รถสวยๆเดิมๆไปใช้ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มา ตัวนี้เป็นปี 18 นะครับ Revo 2.4 นะครับ ตัว E นะครับ เดี๋ยวเป้พาดูรอบคันเลยนะครับ มารีวิวกันเลยนะครับ ตรงๆเรียวๆเลย นี่คือรถเพิ่งเข้ามานะครับล้างน้ำเปล่าแล้วก็มาถ่ายให้ดูแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าหล่อลโคนะกระจังหน้าเป็นตัวกระจังหน้าสีดำ piano black นะครับ ลายหางรังผึ้งนะครับ ทะเบียนสวย 8007 คันนี้นะครับ ไฟหน้าโครงหน้าต่างๆ สภาพเดิมนะครับ ไฟหน้าเดิมไม่แตกไม่ร้าวนะครับ มีกรอบไฟตัดหมอกมาให้ครบนะครับ สีเดิมสวยเงางามไม่แตกไม่ร้าวนะครับ สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่แตกไม่ร้าว ฝาเดิมแท้ไม่ยุบไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุเลยนะครับ ใครหารถอยู่หล่อๆงามสภาพน่าใช้ติดต่อบอกไปได้นะครับ 0947894848 นะครับ ตัวล้อตอนนี้ที่เขียง 45 องศาเพื่อให้เห็นว่าปีกนกนะครับ พวกปีกนก พวกสะพานต่างๆ ตรงนี้ด้านในนะครับ ให้ดูเลยนะครับ รถเดิมนะครับ ไม่มีในเรื่องของพวกรอยบิดเบี้ยวหรือว่าชนใดๆทั้งสิ้นนะ ให้ดูแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าค่าฝุ่นอะไรเงี้ย
รายละเอียดรอบคันนะครับโป่งซุ้มล้อต่างๆ สภาพเดิมกริปนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ รถตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยนะกระจกมองข้างต่างๆเนี่ยออปชั่นต่างทุกอย่างเดิมหมดจากโรงงานเลยนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตัวให้พร้อมนี่ครับ ไฟเลี้ยวของเดิมแท้นะครับ นี่ยี่ห้อนี้เดิมแท้จากโรงงานนะครับกันสาดติดมาพร้อมฟิล์มกรองแสงติดมาครบนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยติดฟิล์มให้แล้วนะครับเป็นถ้าฟิล์มสีเขียวๆแบบนี้แสดงว่านี่คือฟิล์มเซรามิกนะครับเกรดจะดีกว่านะครับเกรดจะดีกว่านะครับกรองแสงเยี่ยมกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของตัวกระจกเนี่ยของเดิมไหมของเดิมนะครับ สังเกตนะครับลูกค้าที่ดูอยู่ตอนนี้นะนี่ครับดูให้จบเด้อนะ คำว่า Toyota แล้วก็มี AGC Auto Move นะครับแบบนี้คือของแท้จากป้ายแดง แต่ถ้านะครับมีคำว่า AGC ไม่มีคำว่า Toyota คือเบิกใหม่ป้ายแดงนะครับเบิกมาจากศูนย์เบิกใหม่นะครับแต่ของแท้นี่แหละครับอาจจะสะเก็ดหินอะไรพวกนี้ครับก็ทำให้ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่อันนี้คือของเดิมนะครับบันไดข้างบันไดเหยียบต่างๆ โครงสร้างเดิมนะครับ เอาไว้นะครับเหยียบขึ้นก็มีให้ครบแล้วนะครับ แบบนี้ ตัวนี้ถ้าเป็นสีดำด้านนะครับ จะช่วยในเรื่องของการเหยียบไม่ให้ลื่นนะครับ ถ้าไปดำเงามันจะลื่นนะครับผมบอกเลยนะ แต่นี่คือดำด้านนะมันจะไม่ลื่นเวลาเหยียบนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยหูจับเป็นตัวโครเมียมนะครับ สวยน่าใช้เลยนะครับ เปิดดูด้านในนะครับ เปิดมาเนี่ยไม่ให้ดูตรงนี้ไม่ให้ดูนะครับ เพราะว่ารู้แล้วว่ามันมีเบาะเนาะแต่ให้ดูตรงนี้ครับ นี่ครับ สมุดรับประกันคุณภาพยางจาก B-Quik มีให้ครบเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้ก็มีการเปลี่ยนระยะไอ้เปลี่ยนยางเช็คระยะมาแล้วครบเลยนะครับ เห็นไหมนี่ครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนมาปี 24 นะครับ ปีที่แล้วเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยจากพัฒนาลิสซิ่งนี่ครับ เอกสารมีครบแบบนี้นะครับ แต่ว่าคันนี้การดูแลไม่มีขาดเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าเขาดูแลดีจริงนะครับ คู่มือต่างๆอยู่ครบนะครับ คู่มืออยู่ครบเลยนะครับ คู่มือมีให้อยู่ครบนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ book ต่างอยู่ครบ คู่มือการใช้งานนะครับ ก็อยู่ครบเช่นกันนะครับ อยู่ครบเลยแบบนี้นะครับ โอเค ครบเครื่องนะครับ ส่วนด้านในจะเปิด smart cab ให้ดูนะครับ เปิด smart cab ให้ดูนะครับ ส่วนด้านในนะครับ เบาะเนี่ยจะเป็นเรียกว่าได้เป็นเบาะผ้านะครับ ได้เป็นเบาะผ้านะครับ ปรับเอนได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ต่างๆน้องก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยคอนโซลต่างๆเนาะคอนโซลนะครับ จะเหมือนพวก Fortuner นะสังเกตนะมันคือบล็อกเดียวกันนะ ต่างในเรื่องของออปชันเรื่องจอนะครับจอที่ไม่เหมือนกันเขาจะเป็นจอทัชสกรีนแล้วมีกล้องนะครับ รถสภาพเดิมๆใหม่ๆนะครับกล่อง cool box ตรงนี้มีให้ครบเลยแอร์แบ็กซ้ายขวาก็ครบพร้อมเช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องของ ตัวตะเข็บสปอตเป็นอาร์คโครงสร้างนะ แกะให้ดูแบบนี้นะครับดูเลยนะครับ เดิมนะครับเม็ดอาร์คนะครับคมชัดทุกเม็ดทุกจุดนะเม็ดอาร์คแท้เป็นแบบนี้นะครับ ต้องกดแล้วแบบจับรูปดูนะครับ มันจะมีริ้วมีรอยแบบนี้นี่คือเป็นอาร์คแท้นะครับ แต่ถ้าเป็นอาร์คปลอมมันจะไม่มีเลย มันจะเหมือนกับเอาปลายตะเกียบมาจิ้มนะครับนั่นคือของปลอมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ แบบนี้โครงสร้างเดิมรับประกันให้นะครับ เรานะครับบริษัทเรารับประกันเนาะว่ารถเนี่ยเดิมเดิมไม่มีชนหนักต่อรถหรือจมน้ำ ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ smart cab เปิดได้นะครับ เดี๋ยวปรับให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอดูด้านหลังหน่อยนะครับ รถที่เพิ่งเข้ามาต้องมีการปรับสภาพอีกนะครับ ยังไม่หมดนะนี่คือเพิ่งเข้านะครับ สภาพรถเพิ่งเข้าเลยนะครับ ตัวถังบอดี้โครงสร้างสภาพเดิมนะครับ เดิม นะครับ น้ำ ท่วมไม่มีนะน้ำท่วมไม่มีนะครับ เดิมเดิมนะครับน็อตไม่แกะไม่ไขไม่ขยับ ตัวซีลฝากระโปรงไอ้ฝาประตูไงครับมันต้องไม่ย่นไม่มีเรียกว่าในเรื่องของตัวตะเข็บหรือว่า เรียกว่าอะไรอะรอยย่นนะครับต้องไม่มีนะสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อมาไปได้นะครับ 0947894848 นะครับเรทผ่อนอยู่ 7,500 ถึง 8,000 นะครับถ้าฟรีดาวน์ประมาณ 8,000 นะผมตีเผื่อให้เลยนะครับตีเผื่อให้เลยนะครับเผื่อประกันนะครับรวมเข้าไปนะครับ อันนี้คือแบบลูกค้าไม่ได้จ่ายแยกเนาะถ้าจ่ายแยกมันก็อยู่ไม่ถึงหรอกครับ อันนี้ก็คือคิดรวมให้แล้วนะครับ ด้านท้ายเดิมๆหล่อๆแบบนี้นะครับไม่มีในเรื่องของรอยชนเลยนะครับสภาพกริปนะครับไฟท้ายของแท้ของเดิมนะครับ Hilux Revo ตัว E นะครับตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับตัวยกสูงเนี่ยก็ใช้งานเนาะจะลุยจะทางเรียบได้หมดนะครับกันชนท้ายสภาพเดิมนะครับสภาพใหม่กริปหูจับเป็นโครเมียมของเดิมเอางามจุดที่ให้ดูนะครับ พอตะเข็บรอยต่อนะครับอันนี้คราบขี้ฝุ่นไม่ใช่คราบขี้ฝุ่นมันเป็นคราบ เหมือนโดโลไมต์เลยนะครับเหมือนโดโลไมต์นะครับก็คือเหมือนแป้งคล้ายๆแป้งนะครับเป็นแร่อย่างหนึ่งนะครับ นี่ครับตะเข็บท้ายเดิมนะครับตะเข็บท้ายโครงสร้างต้องเดิมแบบนี้นะครับถ้าไม่เดิม มันจะเป็นรอยตะเข็บแบบ มีรอยแตกตรงนี้จะมีรอยแตกรอยอ้านะครับอันนั้นคือซ่อมมาแต่อันนี้คือเดิมท้ายเดิมไม่มีโดนเลยนะครับท้ายเดิมนะครับซ้ายเดิมขวาเดิมนะครับนี่สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ มาต่อกันนะครับมาต่อกันช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเนี่ยตัวนี้นะครับบอกก่อนนะว่า รถสภาพเดิมนะครับลูกหมากอย่างทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับแหนบก็เดิมนะครับ คันนี้ใครสนใจติดต่อหาไปได้เลยนะครับ 0947894848 นะครับสังคมด้านข้างมองแล้วบอกเลยว่าสภาพเต็มแจ่มแบบนี้ชัดเจนนะครับ ด้านในตัวเฟรมนะครับนี่ตัวเฟรมนะครับเฟรมเดิมนะครับ MR0JB นะครับโค้ดนี้ห้ามหายนะครับห้ามหายเลยนะครับอันนี้สภาพเดิมนะครับแม็กขอบ17หรือบอกเรื่องยางของยางมิชลินนะครับยางมิชลินปี24นะครับยางใหม่เพิ่งเปลี่ยน ยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนนะครับลูกค้าคุ้มเลยครับประหยัดไปแล้ว 20,000 นะครับในเรื่องของยางนะครับ ส่วนด้านในนะครับเดี๋ยวเป้เปิดให้ดูแบบนี้นะครับเปิดให้ดูนะครับให้เห็นเลยต้องเปิดให้ดูทุกจุดนะครับเพราะลูกค้าบางคนอยู่ต่างจังหวัดนะครับเพราะลูกค้าเป็นส่วนใหญ่ 90% เลยนะครับดูคลิปจบแล้วก็โอนจองในคลิปนี่แหละครับ ก็ดูอยู่แล้วก็คาสายแล้วก็โทรมาหาเป้เลยนะครับแบบนี้ประจำเลยลูกค้าโทรมาจองแบบนี้นะครับก็เลยต้องถ่ายเป้ต้องถ่ายประมาณ15 นาทีเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นหมดนะครับทุกจุดทุกอนูเลยนะครับว่ารถที่ขายเดิมจริงๆนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับนี่เดิมเดิมนะครับเดิมสภาพเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัว ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ครอยต่อโครงสร้างสภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับตะเข็บเดิม ใครที่หารถอยู่นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ติดต่อมาหาไปได้เลยนะครับไปขายรถมีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านในนะ ตัวนี้ตัว E จะได้เป็นตัวกระจกปรับไฟฟ้านะครับ คอนโซลตรงนี้นะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ นี่พับไฟฟ้าแบบนี้ ไม่พอนะครับแล้วก็ จอยสติ๊กตรงนี้นะครับ เอาไว้ปรับขึ้นลงกระจกเห็นไหมปรับขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ปรับทิศทางได้แบบนี้เลยนะครับ เซล็อกมีให้ครบนะครับ ระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ รถไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับสตาร์ทให้ดู สตาร์ทแล้วนะครับ เครื่องนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรสตาร์ทติดง่ายนะครับ FM AM มีให้บลูทูธมีครบนะครับ แล้วก็พวกในเรื่องของแอร์จะเป็นอนาล็อกนะครับ เป็นอนาล็อก ส่วนตัว ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำเนาะที่วางแก้วน้ำส่วนเกียร์นะครับ จะเป็นเกียร์ออโต้แบบ single shift จะเป็นข้อบันไดแบบนี้มันข้อดีคือมันเข้าง่ายนะครับ มันจะรู้ว่าเข้ามาล็อกหนึ่งอยู่เกียร์ R เข้ามาอีกล็อกหนึ่งอยู่เกียร์ N เข้ามาอีกทีหนึ่งอยู่เกียร์ D และก็เกียร์ S เกียร์ manual นะครับ เบรกมือก็ manual เหมือนกันนะครับคอนโซลต่างๆสภาพเนี่ยรถยังไม่ได้ปรับเนาะก็ยังใหม่กริบเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ 170,000 โลนะครับรถหน่วยงานนะครับ เข้าศูนย์เช็คแล้วตลอดนะไมล์ 170,000 โลนะครับ สวยนะครับ สวยเดิมนะครับ สภาพกริบเลยไมล์ 170,000 โลนะครับ ป้ายประวัติศูนย์อยู่ครบๆแบบนี้นะครับ174,000นะครับ 174,000นะครับพวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวปรับระดับให้ดูนะ ปรับขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับ ดึงเข้าดึงออกได้ทั้งหมด 4 ทิศทางนะครับ 4 ทิศทางเลยนะครับ โอเค คราวนี้เรารู้เรื่องเลขไมล์แล้ว แล้วก็เรื่องออปชันต่างๆแล้วเนาะข้างในนะครับ โปร่งนั่งสบายกว้างๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันบ้าง เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูเลยนะครับ จุดสุดท้ายคือห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องก็ตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกัน ตัวเครื่อง 2.4 นะครับ 150 แรงม้านะ แล้วดูนะครับ สภาพยังไม่ทำอะไรก็คือเอี่ยมแล้วนะครับ เครื่องนะครับ เดินปกติเลยนะครับ เดินปกตินะครับ ไม่มีรอยแกะ ไม่รอยไข เครื่องไม่เปลี่ยนตรงกันในเล่มแน่นอนนะครับ มาตรฐานของเราเนาะรถเดิมๆนะครับ ขายรถเดิมไม่ขายรถแต่งนะ แต่งภายนอกได้แต่ห้องเครื่องห้ามทำนะครับ ฝาเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับ นี่ครับ ฝาเดิมฝาแท้ นี่ครับ ฝาแท้ตาปั๊มจะเป็นแบบนี้นะครับ ตาปั๊มโตโยต้า ซีลต่างๆ สภาพเดิมนะครับ ซีลต่างสภาพเดิมนะครับ อันนี้ใครสนใจรีบทักหาสถาเป้เลยนะครับ 0947894848 นะครับแฟนเพจเดือน 18 เห็นไหมครับเอ้ยเดือนพฤศจิกายนปี 18 นะครับ นี่อยู่ครบแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้แบบนี้นะครับคันตรงคันหน้าสภาพเดิม คันนี้เดิมๆใครสนใจนะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ 0947894848 นะครับ วันนี้ฝากด้วยนะครับกระบะ Smart Cab ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับไมล์170,000เท่านั้นนะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดที่มาที่ไปรถนะครับ มีรับประกันให้เลยว่ารถเดิมๆคันนี้มาตรฐานของเป้ก็คือนะครับ รถไม่มีชนหนักตัดต่อตัวรถพลิกคว่ำจมน้ำกับสีไม่เปลี่ยนเครื่องนะครับ เล่มไม่ชำรุดสูญหาย โอนได้100%ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับสำหรับใครสนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลย วันนี้เป้ก็ขอตัว